สวัสดีสมาชิกครับ ชวนชม Suv รถครอบครัวน่าใช้ หนึ่ง คันกับ Mitsubishi Pajero นะครับ เครื่อง สามพันสองร้อย ดีเซลเทอร์โบครับ รถสวยสมบูรณ์ทั้งคันนะครับ ไม่มีชนเลยครับ คันนี้เข้าศูนย์ดูแลศูนย์จนปัจจุบัน ใครที่กำลังหานะครับ คันนี้ผ่อน เจ็ดพัน โดยประมาณนะครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สภาพราคาสุดยอดเลยครับ ดีเซลขับสองนะครับ ใครที่กำลังหารถครอบครัวราคาประมาณ สามแสน ได้สภาพแบบนี้นะครับ สวยสมบูรณ์ทั้งคันนะครับ ใครที่ชอบนะครับ มาชมเช็คได้เลยครับ บริการจัดส่งทั่วไทย บริการจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทยนะครับ รับประกันได้รถแน่นอนนะครับ Suv เจ็ด ที่นั่ง ภายในสวยสภาพงามมากๆนะครับ เบาะหนังสภาพแจ่มๆ ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ เจ็ด ที่นั่งรถครอบครัว สาย Suv ห้ามพลาดนะครับ กับราคาและสภาพที่เปิดมา สวยๆ สมบูรณ์ทั้งคันเลยครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ขอบพระคุณนะครับ หวังว่าจะสวยถูกใจ ใครที่กำลังหานะครับ ก็ได้สภาพราคาแจ่มๆแบบนี้นะครับ สามพันสองร้อย ดีเซลเทอร์โบ มาชมเช็คได้เลยครับ หรือลองหาข้อมูลที่อื่นก่อนก็ได้นะครับ เขาเปิดกันเท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่นะครับ แต่ที่แอดมินเช็คและดูสภาพคันนี้ถือว่าแจ่มมากๆนะครับ ไม่เชื่อมาลองขับดูได้เลยครับ Suv Pajero ปี สองพันเก้า นะครับ รถสองมือจากป้ายแดงนะครับ ไมล์ประมาณ สามแสน สภาพดูแลดีมากๆนะครับ เข้าศูนย์จนปัจจุบัน แล้วก็ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกกับสมาชิกที่ชอบ ทรงนี้สภาพนี้นะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วครับ ทำให้หล่อๆแล้วที่เหลือสมาชิกพิจารณาตัดสินใจกับงบประมาณที่ท่านมีความชอบที่ท่านพร้อมหรือไม่ก็ลองพิจารณาได้นะครับสำหรับผมคัดและเช็คเรียบร้อย การันตีการจัดส่งทั่วไทยนะครับ จะจัดไฟแนนซ์ก็จัดให้ได้นะครับ จะสดก็จัดส่งให้ได้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความเข้าใจนะครับคันนี้สำหรับใครที่สนใจจริงๆนะครับ อยู่ใกล้มีนบุรีมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับ รถสวยสภาพดีมากๆนะครับคันนี้นำมาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหาปาเจโร่หารถครอบครัว หารถดีเซลเทอร์โบ ตัวนี้สวยสมบูรณ์ทั้งคัน หน้าเดิมท้ายเดิม การันตีไม่เคยชนและก็ดูแลศูนย์ด้วยครับ นี่ครับมาลองขับดูได้เลยครับ